ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะทำการอัปเดตนะครับสำหรับแอป maoov นะครับสำหรับใครที่กำลังเล่นอยู่หรือ กำลังที่จะสนใจจะเล่นนะทุกคนหรือโผล่เข้ามาในคลิปนี้พอดีนะครับวันนี้จะมาอัปเดตละกันหลังจากที่เราทำการถอน5วันที่แล้วนะทุกคน20 บาทนะครับถอนเข้า True Money Wallet ตอนนี้นะครับก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะทุกคนใช้ระยะเวลานานมากเลยนะครับ5วันนะครับกว่าจะเข้านะทุกคน เดี๋ยวคลิปต้นเรื่องนะทุกคนหรือคลิปที่ผมทำการสอนเพื่อทำการถอนเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วก็ขึ้นให้เพื่อนดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับการถอนของผมสำหรับใครที่อยากย้อนไปดูจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเกมนี้นะทุกคนจะเป็นเกมแนว สุ่มทุกคนสุ่มคะแนนแล้วก็ถอนออกมาในรูปแบบ True Money Wallet สังเกตด้านบนนะทุกคนที่ผมทำการถอนออกมานะครับนี่เห็นไหมทุกคนเขาเขียนบอกว่ารายการสั่งซื้อ 061728 นะครับจัดส่งสำเร็จนะครับก็เงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะทุกคน20 บาทนะครับเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ข้อความขึ้นพอดีนะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการกดคลิกเข้าไปที่ แอป maoov นะทุกคนว่าจะเป็นยังไงที่เราทำการกดคลิกเข้ามาก็จะประมาณนี้นะทุกคนรูปแบบการเล่นนะครับสำหรับการ ถอนนะครับ เดี๋ยวจะทำการกดคลิกให้เพื่อนดูแล้วกันนี่ตัวนี้นะครับหลังจากที่เราทำการถอนตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนทุกคน1พฤศจิกายนนะครับช่วงเวลาประมาณ บ่าย 3กว่าๆนะครับก็ใช้ระยะเวลาประมาณ5วันกว่าๆนะทุกคนตัวนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าเขาจะนับแบบไหนนะทุกคนแต่ตัวนี้นะครับใช้ระยะเวลาประมาณ5วันนะครับซึ่งตัวนี้นะครับการถอนนะครับของผมใช้คะแนนอยู่ที่ 2,999 OOV หรือ 2,999 คะแนนนะครับถอนเข้า True Money Wallet 20 บาทนะครับก็ทำการถอนเข้าเรียบร้อยเขาเขียนบอกว่าเติมเงิน True Money Wallet 20 บาทนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะทุกคนตอนนี้นะครับเรามีคะแนนอยู่ที่ 2,548 คะแนนเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มเพิ่มละกันนะทุกคนเนี่ยสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปละกันเผื่อใครที่อยากเล่นนะจะมีโค้ดด้วยโค้ดตัวนี้นะครับสามารถใส่ได้1ครั้งต่อ1 ID เท่านั้นนะครับเราได้รับอยู่ที่เท่าไหร่อะทุกคน อยู่ที่1 OOV นะครับหรือ1คะแนนนะครับนี่ได้รับเรียบร้อยแล้วนะก็ทำการกดสุ่มอีกครั้งตรงนี้นะครับสามารถสุ่มได้ตลอด24ชั่วโมงหรือสุ่มได้ไม่จำกัดนะครับซึ่งการสุ่มของเรานะครับเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูนะตอนนี้ก็โฆษณาขึ้นอีกแล้วนะ กดคลิกออกนะ ตัวนี้นะครับ การสุ่มของเราสามารถสุ่มได้ตลอด 24 ชั่วโมง สังเกตนะครับก็เขียนบอกว่าเล่น ครั้งถัดไปนะครับในอีก 580 กว่าวิในทุกคนเราต้องทำการรอแล้วก็รอสุ่มไปเรื่อยๆ การถอนนะครับ ตรงนี้จะอยู่ในหมวดเติมเงินนะทุกคนนี่จะอยู่ในหมวดเติมเงินนะครับ ขั้นต่ำนะนี่ 1 บาทนะครับ ถอนเข้า True Money Wallet จะใช้คะแนนอยู่ที่ 50 คะแนนนะครับในการถอนเข้า True Money Wallet แต่ตัวนี้นะครับก็สินค้าหมดเรียบร้อย ซึ่งสินค้าแต่ละครั้งนะครับจะเริ่มช่วง 7 โมงนะทุกคนแล้วก็เวลา 17 นาฬิกาของทุกวันนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปแลกดูได้สำหรับใครที่อยากแลกนี่พวกนี้ก็สามารถทำการแลกได้แต่หมดแล้วนะทุกคนไม่ทันมีจำนวนจำกัดด้วย เพื่อนๆก็ศึกษาเพิ่มเติมเอาเองและกันสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเผื่อใครที่ทำการสนใจถ้าใครอยากย้อนไปดูนะครับสำหรับวิธีการถอนจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันโอเคท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS นะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ